งานแถลงข่าวการจัดงาน BEYOND FOOD EXPO 2024 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น พิธีเริ่มขึ้นด้วยการกล่าวต้อนรับโดยคุณวิชนนท์วิชัยยุทธผู้อำนวยการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น กล่าวรายงาน รายละเอียดของการจัดงานโดยคุณเพียงพิษมากนวลผู้จัดการฝ่ายโครงการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น กล่าวสนับสนุนการจัดงานโดยคุณกนกพรดำรงกุลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดไม้ในประเทศสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน เตรียมกระหึ่มอีกครั้งกับงาน BEYOND FOOD EXPO 2024 พร้อมยกระดับสินค้าไทยขยายธุรกิจไปตลาด GMS ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น ภายใต้การบริหารงานของบริษัท CP Land จำกัดมหาชนกำหนดจัดงาน BEYOND FOOD EXPO 2024 งานแสดงสินค้าอาหารเครื่องดื่มและเทคโนโลยีต่อเนื่องกันเป็นครั้งที่ 2 ภายใต้ธีม Taste for Tomorrow โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะช่วยยกระดับให้สินค้าของไทยให้เลอค่า โดยร่วมพบปะกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการอาหารต่อยอดขยายธุรกิจกับผู้ซื้อจากกลุ่มประเทศในอนุภูมิภาคกลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS อันได้แก่ไทย ลาว พม่า กัมพูชา เวียดนามและจีน ยูนาน กวางสี พร้อมสยายปีกไปยังตลาดนานาชาติ โดยกำหนดการจัดงานระหว่างวันที่ 19-22 กันยายน 2567 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่น คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานกว่า 5,000 ราย งาน BEYOND FOOD EXPO 2024 เป็นงานแสดงสินค้าอาหารเครื่องดื่มและเทคโนโลยีครั้งที่ 2 โดยมีเป้าหมายที่จะรวบรวมผู้ประกอบการกว่า 150 บริษัทและแบรนด์ มาร่วมจัดแสดงสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง ขนมและของหวาน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ รวมไปถึงเทคโนโลยีในการผลิตบรรจุและแปรรูปอาหาร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจับคู่เจรจาธุรกิจ สัมมนาเชิงวิชาการและเชิงธุรกิจ เวิร์กช็อป การประกวด และการแข่งขันด้านอาหารและเครื่องดื่ม ช่วงท้ายของการแถลงข่าว ได้มีการกล่าวถึงไฮไลท์ของการจัดงานโดย คุณภาคภูมิพัฒนเศรษฐานนท์รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น เชฟไพศาลชีวินสิริวัฒน์เจ้าของร้านอาหารแก่น ดร.พงษ์พันธ์สถาทิพย์รองประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดขอนแก่น
ก็ ครับอีสานมีของดีเยอะนะครับก็ เรามีวัตถุดิบที่มีคุณค่าดีคุณภาพดีนะครับ ตัวนี้ อีสานกันดารคือสินทรัพย์ครับ เรามีวัตถุดิบที่ดีนะครับ มีไก่มีเนื้อมีหมูที่ดี มีปลาน้ำจืดที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็รอครับรอดูกันว่า จะมีเวิร์กช็อปหรือมีกิจกรรมดีๆอะไรผ่าน งาน Beyond Food นะครับ มางาน Beyond Food กันเยอะๆนะครับเดือนกันยายนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ที่สนับสนุนงานแสดงสินค้านะคะ อยากจะเชิญชวนผู้เข้าร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Exhibitor Visitor นะคะ หรือ Hosted Buyer จากขอนแก่นเอง หรือจากเมืองรอบข้างนะคะ เข้ามาร่วมงานนี้กันเยอะๆนะคะ อยากให้งานแสดงสินค้านี้เป็นแพลตฟอร์มในการเจรจาการซื้อการขายนะคะ การอัปเดตเทรนด์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ในงานนี้ก็อุตสาหกรรมอาหารตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำรวมถึงเทคโนโลยีด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่างานนี้ก็จะสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับจังหวัดขอนแก่นและอุตสาหกรรมไม่น้อยกว่า 300 ล้านนะคะ ก็พบกันนะคะวันที่ 19-22 กันยายนนี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมไคซ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
งาน Beyond Food Expo 2024 ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 อย่างเต็มภาคภูมินะคะ ซึ่งไฮไลท์ในงานจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย และธีมงานของเราก็คือ Taste for Tomorrow Local to Leca Local to Global ซึ่งกิจกรรมภายในงานจะอัดแน่นและส่งเสริมผู้ประกอบการ Local เพื่อก้าวสู่และระดับโลกและยกระดับงาน Exhibition ในภูมิภาคนะคะ ซึ่งปีนี้เราคาดว่าเราจะนำพาผู้ประกอบการมาเจอกับ visitor ที่มีคุณภาพจากกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา เวียดนาม และจีนนะคะ นอกจากนี้เราจะได้พบกับเชฟมิชลินในภาคอีสาน เราพยายามจะรวบรวมมาให้ทุกท่านได้พบเจอกับเชฟและกิจกรรมแน่นๆในงาน ขอบคุณค่ะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน